คนที่เอามาส่งเขาบอกว่าเจ้าของไม่เป็นไรคันนี้ เพื่อนยืมไปเจ้าของไม่ได้ไป พี่มีฝั่งนี้มีเลือดด้วยนะนี่มีเลือดอยู่ด้วย
ไม่ตายมั้งไม่ตายมั้งเขาไม่ตายก็ได้ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เขาอาจจะยังไม่ตายก็ได้ ไม่จริงก็อยู่ในรถนี่แหละ เออมาตายข้างนอก หัวหมุนหัว หัวนี่ครับ
สวัสดีครับลูกค้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
หัวข้อวันนี้คือเราจะมารีวิวส่วนที่ขาดไปของต้นรถวันที่10เนี่ยก็มีรถเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณเกือบ100 คันเราจะมารีวิวรถใหม่ที่ไม่เกิน6 เดือนในส่วนที่เรายังขาดอยู่เดี๋ยวผมจะมานำเสนอต่อก็คือวันจันทร์นะครับเป็นของ ICBC Day เป็นรถไม่เกิน1 ปีรถสวยโคตรๆประมาณ100 คันอยู่ฝั่งนี้ครับ
อันนี้รถซากอันนี้มีคนจองแล้วนะคันนี้
จองเลยเหรอ
เขาถามผมหลายรอบแล้วเมื่อไหร่จะประมูลเมื่อไหร่จะเข้าอันนี้เนี่ย
ลูกค้าครับผมนำเสนอรถเกรด A
รถไม่เคยทำอะไรเลย
ชนปุ๊บมึงออกรถใหม่เลย A ทันทีเลยอันนี้ไม่ใช่นะครับเล่นมุกนะตลกนะครับลูกค้านี่เป็นรถของประกันภัยที่ส่งเราเข้าประมูลเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่รู้ว่ารถชนไม่ชนเป็นยังไงผมสอนดูรถสดๆเลยครับต้นเชิญมาทางนี้ครับลูกค้าเห็นไหมครับคานหน้าเห็นไหมครับ
เดิมๆฮะ
เดิมพ่อมึง เดิมพ่อมึง ชนอย่างนี้เดิมเดิมตรงไหน
เดิมๆไม่เดิมยังไม่ได้ทำอะไรยังไงอยู่เดิมๆ
อ๋อ มึงพูดถูกแล้วกูผิดเองรถเดิมๆไอ้เหี้ยกูพูดไปเต็มปากไอ้ต้นพูดเดิมๆบ้านมึงพูดเอง
ไม่อันนี้ ข้อสันนิษฐานน่าจะมุดท้ายรถ
ลูกค้าครับเวลาลูกค้าไปซื้อรถซีเรียสที่สุดคือ
ขานหน้า
เขาเรียกว่าคานหน้า
ครับ
ไอ้รถแตะนิดแตะหน่อยชนธรรมดาไอ้อย่างนี้คือชนเยอะชนเยอะมีผลยังไงครับมันมาถึงเครื่องยนต์
ใช่
มาถึงหม้อน้ำมาถึงโครงสร้างขับแล้วอาจจะแหว่งมันอาจจะมีปัญหาไอ้อย่างเงี้ยคือชนหนักแต่ไอ้ที่แตะนิดแตะหน่อยอย่าไปสนใจมันบางที่เขาก็ซื้อรถอย่างเงี้ยเอาไปทำขายกำไรคันหนึ่ง
ครับ ครับ
3-4 แสนเลยถ
ใชุ่
งลมแตก
ใช่แต่คู่เลย
กระจกแตกเห็นไหมครับที่เขารถย้อมแมวไอ้รถแบบนี้แหละเอาไปทำแต่เราก็ประมูลตามนี้
ใช่ มาด้า BT 50นะครับ BT 50 Pro
ปีใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ป้ายแดง 800,000 รถ2 ปีหน้าร้านขายอยู่ประมาณ 400,000 ปลายประมูลกับผมเนี่ยก็ประมาณ 300,000 ปลายแต่ถ้ารถแบบเนี้ยชนแบบเนี้ย 7-8 หมื่นเอาไปซ่อมอีกแสนกว่าบาทเอาไปขาย 500,000 อย่างเงี้ยต้นทุน 200,000 ขาย 500,000 กำไร 300,000
คนที่เอามาส่งเขาบอกว่าเจ้าของไม่เป็นไรคันนี้เพื่อนยืมไปเจ้าของไม่ได้ไป
เพื่อนตายห่า
พี่มีฝั่งนี้มีเลือดด้วยนะนี่มีเลือดอยู่ด้วย
ไม่ตายมั้งไม่ตายมั้งเขาไม่ตายก็ได้ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เขาอาจจะยังไม่ตายก็ได้ ไม่จริงก็อยู่ในรถนี่แหละ เออมาตายข้างนอก
คืนนี้มึงก็ตัวใครตัวมันนะกูไม่เกี่ยวกูไม่ได้พูดนะ
ไม่อันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงอันนี้เราเล่นมุกเฉยๆครับไม่มีอะไร
กูไม่ได้เล่นกับมึงมึงเล่นกับมึงคนเดียวลำดับที่85 ครับลาน 2ตัวนี้ปีอะไรครับน่าจะปี2020ป่ะ
เกรด A 19ปลายปี
19 ปลายปีรถประมาณ
รถตัวนี้รถประมาณตรงนี้ต้องมี6ปลาย
7-8 เดือน 6ปลายตัวนี้เปิดเท่าไหร่ 300,000
3กลาง
3 กลาง
3 กลาง
ตรงนี้แม่ง A หมดนะลูกค้า A แบบว่าเอางี้ดีกว่าล้างไปนี่เหมือนรถป้ายแดงเลยสีเดิมทั้งคันรถไม่มีชนไม่วิ่งหมื่นกว่าโลเนี่ย A แน่นอน 330,000 ป้ายแดงเท่าไหร่
ป้ายแดงตัวนี้ 600,000 ครับปี 2018
อ่ะขึ้นมาเชิญ
โต โยต้ายาริส
มาขึ้น ยาริสครับลูกค้าที่กี้ถามว่าใหม่คือยังไงเนี่ยคือใหม่
กินใบนะขึ้นมา
โอ้นี่ขึ้นมาใหม่เลยนะ รถวิ่ง 27,000 โลเอ้ยกระจกมองหลังมันหมุนนะต้นทำไงมันใหม่มากจนผมไม่รู้อันนี้นี่ได้ละได้ละอ้าวอ๋อโอเคโอเคก็ยังหมุนหนักกว่าเดิมอีกกระต้น
หัวหมุนหัว
หัวนี่หัวนี่
หัวพัดครับหัวพัดนั่นแหละครับข้างหลังมันจะหยุดแล้วครับข้างหลัง
อ้าวเชี่ยข้างหลังอยู่ข้างหน้าหมุนได้ละได้ละได้ละโอ้โหมืออาชีพมากยาริสใหม่มากครับลูกค้าลองดูภายในแบบคลิปเลยนี่คือรถใหม่ป้ายแดง ต้องบอกเลยอ้าวยังหมุนอยู่เลยเฮ้ย
สภาพคลิป
อันนี้ไปขายหน้าร้านเท่าไหร่ครับ
คันนี้ก็มี400,000นะ
แต่ซื้อเข้า 300,000 กลางๆถือว่าโอเคมากเลย
มันมีหลายคันที่มันซ้ำๆกัน
มันซ้ำๆกันเอาเป็นว่าลูกค้าไปโชว์รูมที่ไหนป้ายแดงอยากได้อะไรผมว่าเรามีหมดนะ
ใช่ครับ ซื้อใช้ในราคาพ่อค้าซื้อ
ครับ ซื้อใช้นะครับลูกค้าเราซื้อนะครับแล้วตอนนี้ลูกค้าพ่อค้าไปราคานี้กันหมดเลยกูพูดอะไรไปวะ
ครับไม่รู้เรื่องอะไรเมื่อกี้
วันจันทร์ที่ 10ก็เป็นรถของกลุ่มนี้
ครับ นี่เลยรถนี่เลย
100 คันเป็นรถสวย
รถสวยครับผม ครับ
วอโรยเลย
ครับนี่ฮะ
100 คัน
ครับ
สวยมาก
สวยกริบ
รถวิ่งบางคัน 2,000 โลรถปีเดียวอยากได้ป้ายแดงมาทางนี้ก่อนจัดไฟแนนซ์เต็ม 100% ก็ขอบคุณลูกค้ามาณโอกาสนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปไหนที่เรามีอารมณ์อยากจะรีวิวเราก็จะรีวิวตามอารมณ์ของเรานะครับเจอกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย